สวัสดีครับผมวันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผม มาทักทายมามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผม ได้มาเดินช้อปปิ้งครับ เดินช้อปปิ้ง โลตัสนะครับผม โลตัสเยาวราชนะครับผม มาเดินซื้อของนะครับผม อยู่ที่ห้างโลตัสเยาวราชครับ มาเดินซื้อของใช้นะครับผม ของใช้สิ่งจำเป็นนะครับผม สิ่งจำเป็น ใส่อยู่ทุกวันนะครับผม พวกสบู่ยาสระผมยาสระผมนะครับผมแปรงสีฟันนะครับเดินเข้ามาไกลแต่ยังแต่ยังไม่เจอโซนนะครับผม โซนที่เขาขายพวก แปรงสีฟันหรือว่า ยาสระผมนะครับผม ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นช่วงประมาณ สิ้นเดือนนะครับผม สิ้นเดือนคนจะเยอะนะครับผมเพราะว่า เงินเดือนออกก็พากันมาซื้อของใช้ ของจำเป็นต่างๆนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ช่วงกลางเดือนนะครับ คนก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับผมที่โลตัส เยาวราชนะครับผม ปกติคนจะเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เงียบๆไปหน่อยนะครับผม โลตัสเยาวราชมันก็ใหญ่เติบนะครับผม เราก็เดิน ไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงโซนนะครับผม อันนี้โซนขายผลไม้นะครับผม ผลไม้พวกผักสด พวกหอมนะครับผม ผักสดต่างๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ผักสดๆราคาก็ไม่แพงนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี้พวกกระหล่ำนะครับ พวกกระหล่ำผลไม้นะครับผม เอาซื้อไปทำกับของกับข้าวนะครับ ผักสดๆใหม่ๆนะครับผมเขาเพิ่ง เลี้ยงขึ้นชั้นใหม่ๆเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดินไปนำมองหาของไปนำนะครับผม พวกผักสดๆเยอะมากเลยนะครับผม เอาไปทำกับข้าวหรือว่าไปต้มมาหมอกต้มใส่มาหมอกต้มใส่มาม่าอร่อยนะครับผม เพราะว่าของสดนะครับเอาไปทำเมนูอะไรก็ อร่อยนะครับผม ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึง โซนด้านในเลยนะครับผม เดินเข้ามาโซนด้านในคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ คนจะเยอะหน่อยแต่ อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะฮะ หน้าเคาน์เตอร์คนรอจ่ายตังค์นะครับผมคนก็เลยเยอะนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนะครับผม วันนี้บ่าววอนเป็นผู้บรรยายคลิปนะครับผมคลิปหน้าบ่าววอนจะมาอัปเดต ให้ใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม คลิปนี้บ่าววอนไชยราชนะครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมครับ